สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการป้องป่วยมีเรื่องจะ คุยกันให้ฟังก่อนนะครับ คือว่า มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย ตั้งแต่วันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยฮะ วันจันทร์ที่จะถึงนี่เป็นต้นไปนะครับ วันนี้วันศุกร์ใช่ไหม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์ก็คงเป็นวันที่1นะครับ ก็จะมาพร้อมๆกับการเปลี่ยนรัฐบาลละผมว่า รายการป้องป่วยจะย้ายเวลาไปนะครับ จะย้ายเวลาไปเป็น บ่าย 3 โมงถึงบ่าย 4 โมงอาจจะไม่สะดวกสักนิดสำหรับพวกที่ดูรายการป้องป่วยตอนรับประทานอาหารกลางวันนะครับ สำหรับพวกแม่บ้านที่ดูอยู่ที่บ้านคงไม่มีปัญหาอะไร ก็ช่วงบ่ายโมงบ่าย 3 โมงถึงบ่าย 4 โมง รายการป้องป่วยจะไปจัดอย่างนี้ครับ บ่าย 3 ถึง 4 โมงเฉพาะพุธพฤหัสศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์นะครับตกลงอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวนี้รายการป้องป่วยจะหายไปวันหนึ่งจะเหลืออยู่แค่4 วันนะครับพุธพฤหัสศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์ ทีนี้รีรันจะวุ่นวายนิดหน่อยรีรันเนี่ยนะครับ แล้วถ้าหากมีปัญหาอะไรก็เข้าไปดูใน 13สยามไทย .com แล้วกันเดี๋ยวไปทำเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ให้ หรือตรงๆของป้องป่วยก็ไปดูที่13ไม่ใช่13ครับ 7stepdetox.com อย่างที่ผมชวนให้ดูนะ ตอนนี้ก็มีรีรันดูให้อยู่ละ 7stepdetox.com อันนั้นดูได้ตลอด ดูได้ทั้งวันเลยนะครับ กดดูได้ทั้งวัน วันเรื่องอะไรกำลังตกลงกับคนที่จัดเรื่องนี้ให้จะพิมพ์หัวข้อย่อยๆไว้สำหรับว่า วันนี้พูดเรื่องอะไร แล้วท่านก็ดูตามเป็นความรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตกลงว่ารีรันนะครับ ของวันอังคาร ก็ไปดูตี 5ถึง6 โมงเช้าของวันพุธไม่เราไม่มีวันอังคารวันพุธเป็นตี 5ถึง6 โมงเช้าของวันพฤหัส สำหรับวันพฤหัสรีรันก็ไปเป็นตี 3ถึงตี 4นะครับ อันนี้ยุ่งนิดหน่อย ตี 3ถึงตี 4ของวันไหนครับของวันอาทิตย์ นะครับของวันอาทิตย์ แล้วก็ รีรันของวันศุกร์ ก็จะไปเป็นของวันอังคาร เอ๊ะ ใช่เดี๋ยวจะยุ่งนิดหน่อยนะเดี๋ยวกันนะครับเอาใหม่ วันพฤหัสรีรันเป็นวันพุธไปรีรันตี 5ถึง6 โมงเช้าเดี๋ยวช้าๆนะครับผมจะงง วันของวันพุธ จะไปเป็นรีรันของวันพฤหัสตี 5ถึง6 โมงเช้า ของวัน ของวันพฤหัสจะไปเป็นตี 3ถึงตี 4นะครับของวันเสาร์แหมผมก็ลืมไปเลยของวันเสาร์ วันศุกร์ก็จะไปเป็นรีรันของวันจันทร์ นะฮะของวันจันทร์นะ ตี 5ถึง6 โมงเช้าแล้วก็ของวันอาทิตย์ ก็จะไปเป็นรีรันของตี 5ถึง6 โมงเช้าของวันอังคารนะครับ ก็ตกลงเข้าใจอย่างนี้นะครับก็จะหายไปวันหนึ่งว่างั้นเถอะถ้าคิดถึงกันในช่วงที่หายก็ไปดูใน 7stepdetox.com ผมไปเติมเต็มวันนั้นแล้วกันเอาอย่างนี้ ผมไปเติมเต็มวันนั้นแล้วกันนะครับ วันที่ไม่ได้ออกอ่ะ <laughs> ไม่ได้ออกผม ไปดูใน 7stepdetox.com แล้วกันนะจัดให้ ก็กลายเป็น จะดูทุกวันก็ไปดูใน 7stepdetox.com นะครับ ก็จัดอย่างนี้นะฮะ ทวนอีกทีนะต่อไปตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปรายการป้องป่วยของ วันจันทร์อังคารไม่มี ก็จะไปมีวันพุธเลยเป็นวันพุธ นะครับเป็นวันพุธ บ่าย 3ถึงบ่าย 4นะครับพฤหัสบ่าย 3ถึงบ่าย 4วันศุกร์บ่าย 3ถึงบ่าย 4แล้วก็ไปเป็นวันอาทิตย์บ่าย 3ถึงบ่าย 4อาทิตย์หนึ่งก็มี4วัน มี4วันนะครับแล้วรอบทวนอ่ะพวกที่อยู่อเมริกาที่รอบทวนนะครับ วุ่นวายนิดนึงของอเมริกาเขานะ ก็จะเป็น รีรันวันพุธก็จะเป็นตี 5ถึง6 โมงเช้าของวันพฤหัส รีรันของวันพฤหัสก็จะเป็นตี 3ถึงตี 4นะครับ ของวัน ไหนเนี่ยของวันเสาร์นะครับ แล้วก็รีรันของวันศุกร์ก็เป็นตี 5ถึง6 โมงเหมือนเดิม เป็นของวันจันทร์ แล้วก็ของวันอาทิตย์ก็จะเป็นตี 5ถึง6 โมงของวันอังคารเอาอย่างนี้เข้าใจนะครับแล้วเสร็จแล้วใคร รู้สึกมันขาดไป2วันอยู่ไม่ค่อยได้ก็เข้าไปดูใน 7stepdetox.com จัดให้ จันทร์กับอังคารที่ขาดไปนะครับผมจัดให้แล้วกัน ใน 7stepdetox.com ก็จะเป็นรายการ ถ่ายทอดสดเหมือนกัน <laughs> เป็นความสามารถของทีมงาน 7stepdetox.com ครับขอเรียนนิดหนึ่งนะ รายการ 7stepdetox.com นี่ค่อนข้างอิสระต่อ13สยามไทย เป็นอะไรเป็นเพื่อนฝูงกันต่อกันเฉยๆ แล้วก็กล้องก็ใช้ ใช้ไม่ใช่กล้องใหญ่ๆแบบทีวีแล้วครับ ใช้กล้องโซนี่ไฮเดน ที่เป็นสมัยใหม่นะ เดี๋ยวเราก็จะออกทางโน้นแล้วกัน ก็จะครบถ้วนเสร็จแล้ว ใน 7stepdetox.com ก็ดูแล้วก็อย่างนี้ครับ เขียนถามมา แล้วก็จะตอบให้ แล้วสำหรับ เพศศึกษาก็ ขอกรุณาล็อกอินหน่อยนะครับเพราะอยากดูอยากจะ ให้คนถามอายุ 20 ขึ้นว่าจริงๆนะ ก็เอาอย่างนั้นละกัน ก็ รายการก็จะกระชับขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับก็พวกเราก็ขอบคุณที่ให้ข่าวมาให้รายการมา แล้ววันนี้ก็มีผู้ใหญ่ ท่านหนึ่งท่านก็อุตส่าห์โทรมาว่าอย่างนี้ครับ ว่า ท่านดูรายการป้องป่วยที่ออกไปป้องบ้านป้องเมือง ท่านก็โทรมาว่า ให้ช่วยบอก คนที่ดูรายการป้องป่วย ท่านคิดเอาเองเลยว่าส่วนมากก็จะเป็นเพราะค่อนข้างจะสูงอายุท่านหวังจะให้ผู้สูงอายุที่ดูรายการป้องป่วย สอนลูกสอนหลาน ผมก็เพิ่งนึกออกจริงๆอ่ะ คือการเมืองอ่ะครับ ส่วนมากเราเมืองไทยเราเรียกว่าเล่นการเมือง คำว่าเล่นการเมืองเนี่ยบางทีเราบอกว่า เฮ้ยอย่าเบื่อเบื่อการเมืองจริงๆเลย นะครับ ถ้าคนพูดอย่างนี้แปลว่าไม่รู้ว่าการเมืองแปลว่าอะไร นะไม่รู้ว่าการเมืองแปลว่าอะไรคือท่านโทรมาถามผมท่านถามผมคำแรกเลย สุวัฒน์ รู้ไหมว่าการเมืองแปลว่าอะไร ผมบอกเอ้าการเมืองก็คือการเมืองที่ไปสมัครเป็นผู้แทนอะไรต่ออะไร ท่านบอกเนี่ยก็แปลว่าสุวัฒน์เองก็ไม่สามารถอธิบายให้ประชาชนเข้าใจได้ว่า การเมืองคืออะไรเล่นการเมืองคืออะไรทำการเมืองคืออะไร นะครับผมก็พอก็อาจารย์ อย่า20คำถามเลยเอาตรงๆเลยจะให้ผมทำอะไร ท่านก็บอกว่าช่วย พูดง่ายๆให้ชาวบ้านดูให้ชาวบ้านเข้าใจ ว่าการเมืองคืออะไร นะครับ การเมืองเนี่ยครับ คนที่จะมาทำการเมืองเป็นนักการเมืองเนี่ย เขาเข้ามาเพื่อจะมีบทบาทสองอย่างบทบาทของนักการเมืองเนี่ยมีอยู่สองอย่าง ก็คือการออกมาเป็นนักนิติบัญญัติ แล้วอีกอันหนึ่งก็เป็นนักบริหารสอง จะมีแค่นี้ ถ้าจะมาทำการเมืองนะครับ ต้องรู้เลยว่าตัวเองเนี่ย จะเข้ามาทำการเมืองตัวเองมีหน้าที่เป็นนิติบัญญัติ ก็คือออกมาออกกฎหมายออกมา ออกกติกา ที่จะบอกคนไทยทั้งประเทศว่า ทำอย่างนี้ผิดทำอย่างนี้ไม่ผิดทำอย่างนี้ได้ทำอย่างงู้นไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นการออกกฎหมาย นะครับ แล้วเอกอันหนึ่งก็เป็นผู้บริหาร ตกลงการเป็นนักการเมืองมีสองอัน ก็คือมาออกกฎหมายห้ามประชาชนทำไอ้นู่นห้ามประชาชนทำไอ้นี่ ให้ มีงบประมาณเท่านู้นเท่านี้ใช้งบประมาณเอาเงินไปทำอะไรทำอะไรไง อันนี้คือเป็นนิติบัญญัติ แล้วพอนักบริหารปุ๊บนั่นล่ะครับ มานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีมาอะไรต่ออะไรแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าจะเป็นผู้ใช้งบประมาณใช้เงินน่ะใช้เงินแปลว่าจะเป็นผู้ใช้เงินแหละ นะเขาจะกำหนดว่าไอ้เงินภาษีที่เก็บมาทั้งหมดรายได้ของประเทศมาทั้งหมดเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไร นี่คือบทบาทของ ผู้ที่จะเข้ามาทำการเมือง ถ้าบอกกรุณาอย่าใช้ว่าเล่นการเมือง มันของจริงๆเลย เป็นความเป็นความตายของประเทศเลยที่เราจะ คัดเลือกเลือกสรรนักการเมืองซึ่งจะมีบทบาทมาออกกฎหมายและบริหารประเทศ ถ้าประชาชนคนไทยไม่รู้ ว่านักการเมืองเขาทำอะไร แม้แต่คนที่ไปสมัครเป็นผู้แทน ลองไปถามที่ว่าเป็นผู้แทนจะมาทำอะไร เห็นไหม ดูเขาโฆษณาหาเสียงสิ เขาไม่บอกเลย รับใช้ประชาชนไอ้นู่นไอ้นี่อะไรต่ออะไรมันไม่ใช่ เรื่องรับใช้ประชาชน คุณกำลังไปบอกประชาชนให้เลือกคุณเป็นผู้แทน เพื่อคุณจะมาออกกฎหมายบังคับประชาชนให้ทำนู่นทำนี่ คุณกำลังจะหาทางนะ ได้เป็นรัฐมนตรีเพื่อจะบริหารประเทศบริหารประเทศนี่แปลอีกทีหนึ่งนะ คือจะใช้เงินภาษี ไปทำไอ้นู่นไอ้นี่ นะครับ ต้องเข้าใจเรื่องนี้นะประชาชนที่รักให้500 บาทเลือกเขาเป็นรัฐมนตรี ทีเนี้ย ตอนที่เขาเป็นรัฐมนตรีแล้วคุณยังมาบ่น ว่าเฮ้ยทำไมมีชักค่าตง 30% 40% ก็คุณเอาเงินเขาไปอ่ะ เขาไปจ้างคุณไปเลือกเขาอ่ะ คุณเลือกเขาแล้วอ่ะทีนี้ก็ถึงเวลาเขาเอาคืนไง นะเขาไหว้คุณตั้ง40 กว่าวันอ่ะ ต่อไปนี้คุณต้องไหว้เขาท่านรัฐมนตรี ท่านผู้แทนท่านต้องไหว้เขา4 ปีเลยครับ เพราะว่า โอ้โหสิทธิถอดถอน มีในรัฐธรรมนูญแต่เป็นจริงไม่ได้ในการปฏิบัติ เชื่อผมเถอะ นะ ก็อ่ะ เสร็จแล้วก็เป็นยังไงครับ ทีนี้ออกกฎหมายบางทีเพื่อนก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ไม่มีกฎหมายเพื่อนก็จะทำ พอเป็นนักบริหารน่ะ ก็ฟุ้งเฟ้อในอำนาจ วันไหนที่เกิด ตายสมมุติตาย ไอ้ที่ทำไว้ ก็น้ำลดตอผุด ก็ตามยึดทรัพย์อะไรกันเยอะแยะหมดนี่เป็นประเพณีของประเทศไทยที่เกิดขึ้นมาสม่ำเสมอเห็นมาตลอด นะครับ พวกที่ บริหารประเทศก็คือเอาเงินไปใช้หาเงินแบบไม่มีกฎหมายรับรอง นะ ก็ยังเป็นจนเดี๋ยวนี้ <laughs> มันด่าศาล โอ้ยสองมาตรฐานอะไรต่ออะไรก็ตัวเองทำอะไรที่กฎหมายได้ไม่ได้อนุญาตให้ทำมานะผมเพิ่งทราบว่าหวยบนดินน่ะ มันยังเป็นคดีอยู่ในศาลอยู่เลย ตำรวจไม่ใช่ตำรวจกองฉลาก ไปขายหวยเลข2ตัวเลข3ตัวขายแข่งกับเอกชนน่ะ เอกชนที่ของเอกชนไอ้หวยใต้ดินน่ะมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว เอาหวยใต้ดินขึ้นมาขายบนดิน คิดว่าตัวเองมีอำนาจไม่มีกฎหมายให้ทำ เนี่ยเป็นคดีอยู่ในศาลเลยครับผมจะบอกให้ เพราะฉะนั้นก็เอา แต่ว่า ถ้าหากเกิด ทำการเมืองทำไปทำมานะผู้แทนอยู่ในข้างมือเราเยอะๆง่ายมากเลยครับ เอาผิดให้ถูกถูกให้ผิดได้ง่ายมากเลย เพียงแต่ออกพระราชบัญญัติ คือออกกฎหมายอ่ะ นิรโทษกรรมไอ้ความผิดทั้งหมดถือว่าไม่ผิด ล้มคำสั่งศาลได้เลยนะอันเนี้ย เพราะฉะนั้นก็ค่อยดูไปแล้วกันเพราะฉะนั้นบทบาทของนักการเมืองมีอย่างเงี้ยท่านผู้อาวุโสก็ กรุณาให้ผมอธิบายผมมาผมก็เอามาเล่าให้กันฟังสรุป นักการเมืองมีบทบาทสองอันออกกฎหมายกับบริหารประเทศบริหารประเทศแปลว่าเอาเงินภาษีเราอะไปใช้ ทำอะไรก็แล้วแต่เขา ตอนนี้เขาสัญญาว่า เขาจะเอาเงินไปซื้อ คอมพิวเตอร์ให้แจกเด็กแท็บเล็ต แจกเด็กเนี่ยใช่เลยนะ อันนี้เลยคือเอาเงินไปใช้เลย แล้วก็อะไรล่ะ ไอ้เงินเดือน 15,000กะอะไรครับ กะรายวัน300เนี่ยไม่ใช่ของรัฐบาล ไปบังคับเอกชนให้จ่าย ให้บริษัทเล็กบริษัทน้อยอ่ะ ให้จ่ายตอนนี้พวก SME บริษัทที่เงินทุนน้อยๆอ่ะ ก็เตรียมเจ๊งกันระเนระนาดหมดแหละ ใช่ไหม แล้วเห็นไหมครับ ปูนซีเมนต์ไทยพร้อมจะจ่ายวันละ300 CP พร้อมจะจ่ายวันละ300ท่านรู้ไหมเบื้องหลังคืออะไร เบื้องหลังนะผมไปทราบมาว่าอย่างนี้ครับ พวกบริษัทใหญ่ๆดีใจกันใหญ่เลยจ่าย300จ่าย300ทำไมรู้ไหม บริษัทใหญ่จ่ายได้ครับ แต่ทีนี้ไอ้คู่แข่งบริ